วันนี้ครับผมจะมาไลฟ์ของสะสมที่หายากนะครับ ได้แก่การ์ดเซนเซย่าครับ มันอยู่ขนมในซองคอนเน่ครับ เมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วครับ เป็นสิ่งที่หายากมากครับ เป็นการ์ดพลังครับ ของเด็กๆสมัยก่อนครับ อันนี้โปเต้ครับ อยู่ในซองโปเต้ครับ ขนมโปเต้นะครับ ที่หายากอีกแบบหนึ่ง แล้วก็อยู่ในซองของปาปิก้าครับ พวกยุคเก่าๆคงรู้จักขนมพวกยี่ห้อนี้ดีนะครับ เป็นปาปิก้าครับ แล้วก็ขนมยี่ห้อนี้ยี่ห้อนะครับคอนเน่ครับ เป็นคอนเน่เป็นการพลังเหมือนกันครับ ซึ่งเป็นซองที่หายากมากครับ ครับ แล้วอันนี้ครับด้านหลังของการ์ดจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นตารางสอนไว้จดสมัยนั้นครับ มีวันจันทร์ถึงศุกร์มีแปดคาบฮะ ตารางสมัยก่อนเรียนกันแปดคาบครับ ครับหายากครับคนนี้ มีเซนต์เซย่าภาพสมัยก่อนครับ เป็นภาพแบบ ฮะ ครับ ภาพที่หาดูยากมากครับ เป็นการจัดเรียงระบบภาพของการทำการ์ดสมัยก่อนครับ แต่ละภาพครับคอนเน่ครับ คอปเทลก็มีครับ ปาปิก้าก็จะเป็นแนวนี้ครับทำมา ครับปาปิก้า ครับ ปาปิก้า ครับโปเต้ก็จะทำเป็นแนวนี้ครับ แนวกราฟิก แนวแบบ สวยๆเล่นสีครับ เป็นการพลังครับ ครับ ถ้าพอครับ เดี๋ยวโปรดติดตามคลิปหน้าจะมี ของที่หายากมาไลฟ์ให้ชมอีกนะครับ ขอบคุณครับ